ร้านต้นไม้นะมีทุกอย่างที่เลือกสรรสำหรับคนที่จะเพาะ ปลูกต้นไม้นะครับ มีทั้งปุ๋ยนะ ถางต้นไม้มีหมดนะ ปุ๋ยมะพร้าวนะฮะ เพาะต้นไม้ ต้นไม้ก็มีทุกพันธุ์ถ้าต้องการก็สามารถติดต่อเขาได้นะครับเนี่ย ตรงข้างโรงเรียนอนุบาลวังเจ้านะครับผม หลังบ้านเขาจะมีต้นไม้ที่เป็นไม้ผลเยอะมากนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นไม้ประดับ ถ้าสนใจก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะครับผม เลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ
ด้วย
สวย
ต้องอย่างนี้ก่อนดาวเรือง
เอาไว้ล่อแมลงยายเนี่ย ปลูกไว้ล่อแมลง
ดาวเรือง
เห็นต้นไม้ก็ดูสดชื่นนะยาย
เออ
นี่ฮะ
มันแต่จริงสวยด้วยอีพวกนี้สวยกว่าเขาเนี่ย
ไม้ประดงไม้ประดับ
สวยดีเนี่ยดอกเหลืองเนี่ย เออ ยายยังไปสวนอยู่ นี่ว่าต้นอะไรวะเนี่ยอย่างที่แม่ปลูกแม่เปล่า
ไม่รู้ว่าต้นอะไรยาย
ฮะไอ้ต้นที่แม่ปลูกมานานโตแล้ว
ต้องถามเจ้าของร้านดู นี่ปลูกไว้ปลูกริมรั้วนะ
นั่นน่ะ นี่ของพุ่มนู้นดูนี่
อ๋อเป็นต้นไม้ประดับอะยาย
นี่ก็สวยเนี่ย
เป็นไม้ป่านะใช่ไหม ไม้ป่า
อยากได้ไหมแล้ว ยังอ่ะ โอ้
<laughs> แล้วปลูกบ้านกระท่อมก่อนยาย
สร้างชีวิตตอนยายจะไปอ้อน
ร้านต้นไม้นะครับเดี๋ยวพามาดูสวนหลังบ้านเขาอีกทีนะมันเป็นแปลงใหญ่ที่เขา รวบรวมไว้ต้นไม้มี ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ประดับใช่ไหมครับผมเนี่ย มีเยอะเลย อะไรฮะนี่ฮะ คุยมะพร้าวโอ้ ตีผมก็อยากจะเพาะต้นไม้อยู่
ยายนึกว่ามะพร้าวน้ำหอมไม่ใช่
นี่ของหลังร้านฮะหลังร้าน
แก่แล้วเนาะ
ลำไยราดสารหรือเปล่าครับเนี่ยฮะ อ๋อ
นี่
ปล่อยธรรมชาติ
มันเล็ก
นี่
โอ้ นี่ต้นอะไรครับ
เป็นขนนก
สวยว่า
อ๋อ
ใหญ่ดีเนาะ
บอสตัน
มันมีดอกไหมฮะตอนนี้มันมีดอกไหมฮะ
ไม่มีเป็นใบ
ไม้ประดับนะส่วนใหญ่จะเป็นไม้ประดับ
อันเนี้ยน้ำบ่อขอแห้งกันเนี่ย
ดูร่มรื่นดีฮะบรรยากาศ บริเวณนี้กี่ไร่ครับผมเนี่ยฮะ
ไร่กว่า
ไร่กว่า
อ๋อ
ไม่ทำ
เนี่ยน้ำบ่อเนี่ย แล้วที่เขาขุดเนี่ยน้ำบ่อเขาไม่แห้งกันเนี่ย
จะเจาะบาดาลอยู่แต่ไม่มีคนเจาะให้
เอารถต้นไม้เนี่ย
หาคนเจาะให้ไม่ได้เลย
สาเนี่ยเต็มหมดแล้วพื้นที่นะจะไม่มีว่างละจะเป็น ที่เก็บต้นไม้หมดเลย
โอ้
ลูกสาวกำลังออกแบบ
ส่วนใหญ่คือไม่ได้เพาะเองใช่ไหมต้นไม้นี่คือรับเข้ามาอีกทีใช่ไหม
รับหมาไปทุกด้วยเพาะมั่ง
เพาะด้วย
โอ้ตอนนี้ตายแล้วเนี่ย
เนี่ยอันนี้มัน
ลืมรดน้ำวันนั้นทำ
<laughs> ลื มรดน้ำไอ้ต้นอะไรครับผมเนี่ย
ถอนง่ายเนี่ยหญ้าเนี่ย
อันนี้ลำไย
ลำไย นี่อะไรฮะ
เหมือนกันลำไยเหมือนกัน เนี่ยมาพักฟื้นมันลืมรดน้ำ
<laughs>
วันนั้นทำบุญกันเลยเพลิน
เนี่ยมันไม่ใช่เราลุกน้ำมันลุกง่ายเนี่ย
เห็นยายเห็นย่าไม่ได้ จะถอนอย่างเดียวยายไหมความเคยแกเนี่ย
พักฟื้นมาทำของเขา
เห็นย่ารกไม่ได้ เอาเขตสุดอยู่แค่นี้นะฮะ
แค่ต้นไผ่ อันนี้ส่งไปที่ว่างๆเลยไปส่งลูกค้าหมดแล้ว
คือรับมาอีกทีแล้วออเดอร์จากลูกค้าก็ส่งอีกทีนึงใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ มะนาวมะม่วงไทรเกาหลีต้นจันทร์
ต้นพริก
ชาฮกเกี้ยนมีคริสติน่ามี
ส้มโอมีฮะ
ส้มโอยังเพราะว่าเนี่ยกำลังปรับเดี๋ยวจะไม่มีพื้นที่ว่างเลยตั้งแต่นี้ยันหน้าบ้านนะ
อ๋อจะพัฒนาให้มันหลักมันดีขึ้นเต็มพื้นที่เลยฮะ
ให้เต็มหมดเลย
แต่ก็ต้องทำสแลนแบบนี้หมดเลยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ แสดงว่าจะเป็นตลาดใหญ่นะในวังเจ้าเนี่ยผมว่าต้นไม้เนี่ยร้านต้นไม้เนี่ยมีแหล่งเดียวนะผมว่าใหญ่สุดแล้ว พอดีถ้าผมอยากจะได้ต้นไม้ผมก็สั่งนี่ได้เลยนะ
สั่งได้
ผมจะเอาฝรั่งมาปลูกอยู่ ชมบรรยากาศ เอายาย <laughs> ถอนที่บ้านไม่พอนะยาย <laughs> เดี๋ยวให้เฝ้าทั้งวันนะวันนี้อยู่นี่เลยไหม เออ อันนั้นไผ่อะไรครับผมเนี่ย
อันนี้ไผ่ลำ ไผ่ ที่ ลำยาวลำความยาว15 เมตรอะ สูงนะ
เอาไว้ทำเฟอร์นิเจอร์หรือทำอะไรฮะ
ไม้ที่เขาเอาไปลงทะเลอะ
พันธุ์ไผ่มันก็มีหลายพันธุ์นะไม่รู้พันธุ์อะไรมั้ง
โอ้สุกมันหมด
ไผ่ มันหนาด้วยนะลำมันหนาด้วยนะ
เอ็นโนจะร่มรื่นกว่านี้อีกนะตัดต้นไม้มาเพิ่มอีกนะฮะ
เดี๋ยวก็จะ
อันนี้ให้ถ่ายดูบรรยากาศข้างหลังนะข้างหลังร้านเขานะฮะ
โอ้ ของยายต้นโตกว่า นี่ก็มี ไอ้ผักตูดอ่ะ ตรง
โตแล้ว
เออ